ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะน้ำมาเพียบเลยนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะ กับไฟเมษสิงห์ธนูนะก็ครบ12ราศีเลยนะคะเด่นๆมีเป็นThe Lover เมถุนอย่างเดียวเลยนะเด่นที่ราศีเมถุนนะ คนคู่นั่นเองนะ The Lover นะเป็นลักษณะของรักเรา 2-3 คนรักทางเลือกนะคะ นะแต่ว่ามีความ10ถ้วยนะมีความสุขเติมเต็มกันได้นะ10ถ้วยเลยนะมีความสุขมากนะช่วงโปรโมชั่นวูบวาบอยู่ก็ได้นะคะแต่ว่ามีการแอบคบกันอยู่นะแอบคบกันลับๆก็ได้นะคือ The Lover เนี่ยเป็น ยังไม่ใช่คู่ตัวจริงนะมีความชอบวูบวาบพิศวาสแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงนะเป็นรักทางเลือกของเขานะแล้ว10ถ้วยคือมีความสุขนะ เต็มอยู่เลยนะหรือไม่ก็คือเคยเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ว่ามีการมาแอบคบซ้อนคบกับคุณแอบครอบครัวเขาอยู่ก็ได้นะหนึ่งไม้ยังมี passion อยู่นะมี เรียกว่า อะไรกันรวดเร็วไปแล้วนะคะคือ ส่วนตรงนี้นะก็คือเด็กนะเด็กกว่าคุณนะ Page of Swords เขาน่าจะเป็นเด็ก ใจร้อนเด็กดื้อนะมุทะลุอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็8ถ้วยนะเป็นคนที่เคยเดินจากกันไปแล้วนะคะก็ตรงนี้เข้าใจชัดเลยนะแล้วมี6ถ้วยด้วยเขาแสดงว่าคนที่เป็นคนเก่านะคือคุณหรือเขา ก็แล้วแต่นะเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนนะรุ่นพี่รุ่นน้องนะ6ถ้วยนะมีความคิดถึงแล้วก็เป็นคนเก่ากันเคยเดินจากไปแล้วนะคะคุณเดินจากหรือเขาเดินจากก็ได้เคยเลิกกันแล้วนะคือ8ถ้วยนะคะ8กับ6ลบกันนะก็คือเหลือ2ถ้วยนะมี ลักษณะของการเป็นคู่รักกันมาก่อนนะเคยรักกันมาก่อนนั่นเองนะแต่ว่ามีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็เลย แยกย้ายกันไปนะคุณหรือเขาเคยเดินจากนะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ยังรู้สึกคิดถึงแล้วก็รักอยู่เลยนะรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวก็ได้นะถ้าไม่ใช่เขามีครอบครัวแล้วนะตอนนี้ก็ มีการที่คิดอยากจะวนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ Infinity ไม่จบนะ2เหรียญแล้วก็มี8มี6ถ้วยนะนี่คือ คนรักเก่าแน่นอนนะคนเก่านะให้กลับมาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็นี้นะมีการปกปิดซ่อนเร้นสับขาหลอกนะที่ผ่านมาอาจจะต้องแอบคบซ้อนหรือคบกับคุณแบบลับๆนะยังไม่ได้เปิดเผยตัวนะคะถ้ากลับมาคราวนี้นะคะให้ระวังว่า แล้วแต่ว่าเข้าประเด็นใครนะคือเป็นคนเก่าที่เคยเลิกกันไปแล้วแล้วยังรู้สึกรักอยู่อดีตผ่านมามีความรู้สึกที่เรียกว่าเหมือนเป็นครอบครัวหรือตอนนี้เขาจะวนเวียนกลับมากับคุณเพราะเขาก็รู้สึกกับคุณเหมือนเป็น10ถ้วยเป็นครอบครัวนะแต่อีกในนึงเนี่ยตอนนี้นะถ้าเขา ยังแอบมีคนอื่นนะ เขาอาจจะมีคนที่บ้านอยู่นะ มีเป็น Queen ดาบด้วยนะ ส่วนนี้ Queen ถ้วยนะ Queen ดาบคนนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวจริงเขาก็คงเป็นคุณนี่เองนะ คุณอาจจะไม่อยากเป็น third party นะ ถ้ามันมีเจ็ดดาบนี้ให้ระวังค่ะเพราะเขามีอะไรที่โกหกซ่อนเร้นไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะ คนที่เคยจบกันไปแล้วกลับมาคิดถึงแล้ววนเวียนกลับมาใหม่ต้องเช็คนะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังนะหรือเขามีคนของเขาแล้วหรือยังนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่ขึ้น The Lover นะคือรักทางเลือกนะเป็นรักที่มาเหมือนมาเสริมนะคะ เป็นรักเราสองสามคนประมาณนั้นนะ ก็เลยชักดาบอยู่นะคุณอาจจะต้องการความจริงจังชัดเจนนะ แล้วก็ Queen Sword เนี่ยเป็นคนที่ติดกรรมเรื่องความรักด้วยนะอาจจะไม่ค่อยสมหวังนะติดปัญหาตลอดนะหนึ่งไม้นะมี passion แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะเขาน่าจะมองคุณเป็นหนึ่งในทางเลือกตัวเลือกของเขานะ choice เยอะอยู่เลยนะเจ็ดถ้วยมาลบหกถ้วยได้หนึ่งถ้วยนะแล้วเจ็ดมาลบแปดก็ได้หนึ่งถ้วย ก็คือยังมีความรักอยู่นะหนึ่งถ้วยนะมีข่าวดีอาจจะได้เริ่มใหม่นะแต่ว่าต้องเช็คนิดหนึ่งนะว่าเรากลับไปเนี่ยเราจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่านี่คือไพ่คนรักเก่านะต้องเช็คว่าเขาจะกลับไปเป็นครอบครัวกับคุณหรือว่าเขามีครอบครัวแล้วนั่นเองนะส่วน Queen of Cups ก็แน่นอนนะคุณยังนั่งอยู่ในใจเขายังเด่นอยู่เลยนะยังมีอิทธิพลมีผลต่อใจเขาก็มุมหนึ่งก็ยังนึกถึงความใจดีอ่อนโยนน่ารักของคุณนะแล้วก็เรียกว่านี้น้องๆ Empress นะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งใน choice ของเขานะเจ็ดถ้วยนี่นะตอนนี้ choice เยอะตัวเลือกเยอะแล้วคุณเป็นหนึ่งใน choice ที่โดดเด่นนะหรือไม่ก็คือตอนนี้เขากำลังคิดมากคิดเยอะกังวลฟุ้งฝันกลางวันก็ได้นะคะ plan ว่าจะยังไงต่อกับคุณนะแต่มันมีเจ็ดดาบก็เนี่ยค่ะมีเรื่องแอบปกปิดซ่อนเร้นใบนี้เท่านั้นเองค่ะที่มันเป็นประเด็นนะก็เลยสงสัยอยู่นะส่วนสามไม้ก็มีสามคนหรือสามทางเลือกนะเป็นรักเราสองสามคนนั่นเองนะหรือมี third party ให้ระวังไว้นะมีการหันหลังไปแล้วนะก็คือคุณนั่นเองนะคือคนเก่ากลับมานะแต่จะกลับมาแล้วเขาจะโสดสนิทไหมเท่านั้นเองเพราะมันมีเจ็ดดาบขึ้นมานะแล้วตอนนี้คุณเป็นหนึ่งใน choice เขานะแล้วก็คิดมากคิดเยอะฟุ้งอยู่เลยนะเจ็ดถ้วยนะคิดมากเลยนะว่าเอาไงดีนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้